ความรู้สึกผมก็อยากเห็นเมสซี่ได้แชมป์โลก
แชมป์โลก
แต่ผมก็ชอบ การเล่นแบบเอ็มบัปเป้ที่เฉียบคมมาก ได้ลูกเมื่อไหร่ ในเขตโทษหรือใกล้เคียงนี่
อันตรายมาก
อันตรายมากยิงเข้าแบบสวยมาก แล้วยังแถมแอสซิสต์บ่อยๆ สูสีกันมากนะ สูสีกันมากสองทีมนี้สูสีกันมาก
อ่า
อาร์เจนตินาเขาก็ต้องพยายามเต็มที่โดยเฉพาะเมสซี่เขาก็ ผมว่าคน หลาย 10% ในแฟนบอลหลาย 10% หรือจะเกินครึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ
อยากเห็น เมสซี่เป็นแชมป์โลกสักครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นแรง
ใช่
เชียร์แรงอะไรมันจะ มากพอสมควร แล้วเมสซี่ก็เล่นได้ดีตลอดทัวร์นาเมนต์นี้ ทีมอาร์เจนตินาก็เล่นได้ดี แต่ว่าฝรั่งเศสก็เป็นทีมที่เล่นได้ดีมาก แล้ว กองหน้าเขา 2-3 คนเนี่ย อันตรายมากมันเกิน3คนแล้วด้วยนะ ที่ยิงหลังสุดไม่ใช่3คน เอ็มบัปเป้ชิรูกริสมันใช่ไหมแต่กริสมันเข้ามาเล่นเป็นต
ชิลู ตัวฟรีอ่ะ
ัวจ่ายบอลตัวส่งบอลมากขึ้นแต่คนยิงยังมีคนอื่นอีกหลังสุดมีคนอื่นอีก
อ่าใช่ใช่
เพราะนั้นก็เรียกว่าอันตราย สองทีมนี้ ใครยิงได้ก่อน ได้เปรียบ เพราะฟุตบอลเนี่ยมัน ฟุตบอลสมัยนี้เขา ยิงก่อนไปลูกอีกฝ่ายต้องบุก อีกฝ่ายก็คุมเกมได้ ง่ายกว่า รักษา อะไรโต้กลับได้อะไรได้ นั่นมันก็ ความรู้สึกผมก็อยากเห็นเมสซี่ได้แชมป์โลก
แชมป์โลก
แต่ผมก็ชอบ การเล่นแบบเอ็มบัปเป้ที่เฉียบคมมาก ได้ลูกเมื่อไหร่ ในเขตโทษหรือใกล้เคียงนี่
อันตรายมาก
อันตรายมากยิงเข้าแบบสวยมากแล้วยังแถมแอสซิสต์บ่อยๆผมเล่นบอลผมไม่ปกติผมเล่นบอลเองเนี่ยผมไม่ค่อยหวังยิงเพราะผมเป็นกองกลาง
อ่า แอดซิสต์ให้เพื่อนซะ
เดิมเป็นกองหลังอาชีพหลังๆนี่เล่นเพื่อหวังแอสซิสต์ เพราะฉะนั้นคนแอสซิสต์สวยๆผมก็ชอบ มันน่าจะได้ถึง ยิงกันได้ 2-3 ประตูอย่างน้อย รวมๆกันนะ
โอ้ โอ้
คนชนะน่าจะได้2ลูกขึ้นนะผมว่า
แต่ก็สูสี
เขาเป็นบอลสไตล์
อืม
ไม่ใช่สไตล์แบบโครเอเชียที่ประคองไปแล้วก็เสมอไปก็ไม่เป็นไรใช่ไหมอันนี้เขา
อ่า ไปเรื่อย ลุกทั้งคู่
สไตล์แบบรุกยิงได้เป็นยิงบุกแบบเฉียบคมอะไร
ครับ
มันน่าจะไม่จบด้วย
0-0แน่ๆ
1-0 0-0 อะไรแบบนี้